สวัสดีค่ะเจาะประเด็นกับดิฉันเยาวลักษณ์กนิกาค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงพร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัยค่ะ วันนี้นะคะเรานำเสนอเรื่องราวที่ใกล้ตัวคนกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางรายการเจาะประเด็นเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์หนึ่งหน่วยงานพิเศษของกรุงเทพมหานครนะคะนั่นก็คือหน่วยเบสนั่นเองค่ะ ซึ่งทำหน้าที่นะคะไปแก้ไขปัญหาทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุเล็กเหตุใหญ่น้ำท่วมนะคะ ต้นไม้ล้มท่อระบายน้ำชุดเอ่อระบายน้ำซุดนะคะ หรือว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็ได้พี่ๆหน่วยเบสเนี่ยแหละค่ะที่ไปแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน แต่ว่าในในหน่วยเบสค่ะยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยที่มีบทบาทพิเศษ และก็บทบาทหลักในการขับเคลื่อนหน่วยเบสนะคะให้เดินก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ หน่วยงานนี้นะคะนี่คือกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ถึงบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนหน่วยเบสให้ประสบผลสำเร็จ และก็เพื่อที่จะบรรเทาปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากทางท่านผู้อำนวยการกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานคร ต้องขอต้อนรับท่านเจนวราหะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอบพระคุณท่านนะคะให้เกียรติกับรายการเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครับยินดีครับ ครับ
เราพูดถึงหน่วยเบสค่ะ แน่นอนหน่วยเบสก็มีหน้าที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ครับ
แต่ทีนี้กองโรงงานช่างกลที่มีบอกว่าที่บอกว่ามีบทบาทสำคัญ เป็นอีกหนึ่งทีมของเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานในหน่วยเบสอีกทีหนึ่งบทบาทหน้าที่หลักๆเลยของกองโรงงานช่างกลคืออะไรคะท่าน
ครับเอ่อที่จริงภารกิจในการให้บริการประชาชนของกรุงเทพมหานครเรามีภารกิจที่หลากหลายมาก
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งแต่ละหน่วยงานนะครับ มีภารกิจในการให้บริการประชาชนโดยเบสของทุกหน่วยงานนะครับจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรกลเครื่องทุ่นแรง
ค่ะ อืม
รวมไปถึงยานพาหนะต่างๆเพื่อไป
ค่ะ
support การให้บริการประชาชนนะครับดังนั้นกองโรงงานช่างกลเราเนี่ยจึงเป็นหน่วยงานที่สนับสนุน ทุกหน่วยงานและส่วนราชการของกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจในด้านการ
อืม
ดูแลรักษาความสะอาดนะครับการเก็บขยะมูลฝอยนะครับการเก็บขนสิ่งปฏิกูล
ค่ะ อืม
นะครับการขุดลอกท่อทางระบายน้ำนะครับ การดูแลสวนสาธารณะ
ค่ะ
นะครับและสิ่งแวดล้อมนะครับรวมไปถึงการสร้างปรับปรุงถนนหนทางต่างๆนะครับของกทมนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าภารกิจนะครับของทุกหน่วยงานเหล่านี้นะครับ เป็นภารกิจที่ต้องให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นะครับ นอกจากภารกิจเหล่านี้เนี่ยเรายังมีภารกิจในการสนับสนุน เรื่องของเครื่องจักรกลสำหรับหน่วยงานต่างๆ ที่นำไปใช้งานบริการประชาชนนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ในกรณีที่รถของหน่วยงานต่างๆนะครับเสีย
อืม
นะครับ เราก็จะให้บริการนะครับ จะสังเกตได้ว่า จักรกลยานพาหนะของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
เรามีหลากหลายประเภท นะครับ แล้วต้องปฏิบัติงานกันโดยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น รถยนต์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งต้องใช้ในการบริการนะครับ
ค่ะ
ในการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติงานต่างๆนะครับ รถใหญ่นะครับ เราก็มีตั้งแต่พวกรถบัสรับส่ง นะครับ บุคลากรของกรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับ ในการออกไปปฏิบัติงาน อย่างเช่นทุกเช้านะครับ ข้าราชการกทมที่ กระจายอยู่ตามหน่วยงานต่างๆนะครับ
อืม
ก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเดินทางมาจากบ้าน
ค่ะ
เรามีบริการรับส่ง นะครับ ของหน่วยงานส่วนราชการต่างๆ เหล่านี้โดยกองการเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งพวก ยวดยานพาหนะต่างๆ เหล่านี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำการดูแลปรับปรุงบำรุงรักษาให้ใช้งานได้ดีอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นภารกิจของกองโรงงานช่างกล นะครับ จะเห็นได้ว่าภารกิจของกองโรงงานช่างกลเนี่ย เราจะทำหน้าที่นะครับ นอกจากยวดยานพาหนะแล้ว
ค่ะ
เรายังมีเครื่องเครื่องจักรเครื่องกล เครื่องสูบน้ำขนาดเล็กนะครับ
อืม
เครื่อง ตัดหญ้านะครับ หรือว่ารถบริการดูดเลน นะครับ ตามท่อระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
รถดูดไขมันนะ ก็จะมีหลากหลายชนิดประเภทและปริมาณที่มากมาย กองโรงงานช่างกล เราจึงต้องทำการดูแลเครื่องจักรกล
อืม
นะครับ เครื่องทุ่นแรงเหล่านี้ของกรุงเทพมหานครนะครับ ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพนะครับ ปริมาณเนี่ยเรามีปริมาณงานที่เข้ามาดูแลโดยกองโรงงานช่างกลเนี่ย รวมแล้วถึงประมาณ สองหมื่น งาน
ค่ะ
นะครับ ในหนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น งานในแต่ละปี ซึ่งเราต้องดำรงรักษาคุณภาพในการใช้งานให้สามารถบริการประชาชนได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นการบริการที่ รวดเร็วได้ผลดีมีประสิทธิภาพเป็นภารกิจหลักของกองโรงงานช่างกล ครับ
ค่ะ ก็คือง่ายๆหน่วยหรือว่า เอ่อ กองโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือบทบาทหน้าที่ภารกิจเนี่ยคือคอยอำนวยความสะดวก ให้กับทุกๆหน่วยงานของกรุงเทพมหานครในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกล แล้วก็รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการกรุงเทพมหานครและพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ครับ ซึ่งในในพื้นฐานของการปฏิบัติงานนี้นะครับ
อืม
กองโรงงานช่างกลเนี่ยเราทำงานโดยยึดหลัก
ค่ะ
ห้า อี นะครับ
E
E
อะไรบ้างคะ
ก็ นะครับ ก็ E แรกก็คือ engineering
อืม
นะครับคือวิศวกรรม
ค่ะ
นะครับเราต้องคำนึงถึงหลักการทางด้านวิศวกรรมนะครับโดยเฉพาะกองโรงงานช่างกลเราเนี่ย มีวิศวกรเครื่องกล
ค่ะ
นะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เป็นวุฒิวิศวกรเครื่องกลนะครับก็ถือว่าเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของสภาวิศวกรในชั้นที่สูงสุด
อือฮึ อือฮึ
นะครับตรงนี้จึงเป็นเครื่องการันตีได้ว่ากองโรงงานช่างกลเราเนี่ยนะครับจะให้บริการนะครับในเชิงวิศวกรรมเครื่องกลที่ถูกหลัก
ค่ะ
การทางด้านวิศวกรรมนะครับ E ที่สองเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
Economy
อืม
นะครับเราเน้นในเรื่องของการประหยัด
ค่ะ
นะครับได้ผลดี นะครับเอ่อเรียกว่าคำนึงถึงหลักเศรษฐศาสตร์
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่ากองโรงงานช่างกลเราเนี่ยจะววินิจฉัยนะครับในการที่บางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นต้องดัดแปลงชิ้นส่วนผลิตชิ้นส่วนขึ้นมาใช้เองเนื่องจากว่าชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยมีราคาแพงหรือว่าหายาก
อืม
ซึ่งเราต้องบริการประชาชนต่อเนื่องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตรงนี้ก็การันตีนะครับโดย
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยนะครับก็เป็น วิศวกรเครื่องกลที่ได้รับเชิญจาก คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังไปเป็นอาจารย์บรรยายในวิชาเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะครับก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่านอกจากทางด้าน
อืม ค่ะ
engineering แล้วเรายังต้องคำนึงถึง ทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วย
อืม
นะครับ E ต่อมานะครับ E ที่สามก็คือ environment ก็คือเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จะสังเกตได้ว่ารถยนต์นะครับยานพาหนะและเครื่องจักรกลกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับที่เข้ามาซ่อมในกองโรงงานช่างกลเนี่ย เราจะเน้นถึงเรื่องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับถ้าเราพิจารณาแล้วว่ารถยนต์เครื่องจักรกลที่ส่งเข้ามาซ่อมนะครับ มีสภาพการชำรุดสึกหรอที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเสียงดังเกินไป
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีควันดำควันขาวนะครับเราจะให้เจ้าหน้าที่ช่างของเรานะครับรวมทั้งวิศวกรเนี่ยนะฮะทำการตรวจซ่อม ไปในคราวเดียวกันเพราะว่ารถยนต์ยานพาหนะต่างๆเหล่านี้นะครับรถขยะรถ
อืม
ที่บริการสุขาสาธารณะ
ค่ะ
เคลื่อนที่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่า วิ่งออกไปแล้วส่งเสียงดัง ควันดำควันขาวนะฮะก็จะทำให้ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเพราะนั้นเราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมซึ่งตัวนี้
ค่ะ
เราได้เน้นให้ วิศวกรนะครับรวมทั้งนายช่างของเราเนี่ยดูแลปรับปรุงบำรุงรักษาเครื่องจักรกลและยานพาหืนะ
อ ม
โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ค่ะเพื่อ
อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับในระดับสามัญวิศวกรซึ่งก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่า
อืม ค่ะ
จักรกลยานพาหนะเครื่องทุ่นแรงของกรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับการดูแลนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ให้กระทบกับประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ อ่ะนี่คือ E ที่สามค่ะ E ต่อมาค่ะ
สำหรับ E ต่อมานะครับ
E ที่สี่
ครับ E ที่สี่เนี่ยนะครับเราเน้นถึง ย่อมาจากว่า effective
ค่ะ
effective นี่คือว่าเราต้องทำงานให้บรรลุประสิทธิผลที่เป็น ผลงานดีเป็นที่พึงพอใจของ
อืม
ของผู้รับบริการนะครับผู้รับบริการอันนี้ก็ได้แก่สำนักงานเขต
ค่ะ
นะครับที่ต้องใช้เครื่องจักรกลยานพาหนะเหล่านี้นะครับในการซ่อมให้ได้ผลดีมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วเพราะอย่าลืมนะครับว่างานบริการประชาชนของกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นงานที่ต้องทำกันตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะกองโรงงานช่างกลเราเนี่ยเน้น effective หรือได้ผลดีมีประสิทธิภาพโดยการเรารับประกันคุณภาพงานซ่อม
ค่ะ อืม
จากกองโรงงานช่างกลนะครับหนึ่งปีเต็มเลยครับซึ่งเราเราเรากล้า
อืม
defend อันนี้กับแข่งกับภาคเอกชนได้
แหม เหมือนบริการหลังการขายเลยนะคะรับประกันหนึ่งปีเต็มนะคะ
ใช่ครับ อ่าฮะส่วน E สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
E ที่ห้าเนี่ยคือ education
อืมค่ะ
นะครับคือการศึกษานะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า วิทยาการความรู้เนี่ยนะครับพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากนะครับ
อืม
กองโรงงานช่างกลเราเนี่ยได้เน้นการสร้างองค์ความรู้นะครับส่งบุคลากรของเรานะครับทั้งนายช่างและก็วิศวกรนะครับเพื่อไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นรถ ใช้งานรุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นแบบ แทนที่จะเป็น น้ำมันเบนซินหรือน้ำมัน ดีเซลแบบดั้งเดิมนะครับอาจจะเป็น
ค่ะ
น้ำมันเบนซินประเภทเอทานอลนะครับเราก็จะมีวิทยาการเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับซึ่งกองโรงงานช่างกลเองเนี่ยก็ได้มีการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้รวมทั้งการพัฒนาการสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาภายในหน่วยงานของเราเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
เราคำนึงถึงว่าทุกอย่างมีวันหมดอายุความรู้ที่เราเรียนมาจากมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม
บางครั้งเนี่ย จบมาปีสองปีแรกยังพอใช้ได้
ค่ะ
นะครับแต่ต่อมาเมื่อวิทยาการมันพัฒนาไปนะครับเราจึงจำเป็นต้องมีการเรียนรู้เหมือนกับนม ยู เอช ที ก็ยังมีวันหมดอายุนะครับนะตรงนี้เราเลยเลยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในกองโรงงานช่างกล
อืม ค่ะ
ซึ่งกองงานช่างกลเนี่ยเราจะทำหน้าที่ทั้งในเชิงของ function base
ค่ะ
ก็คืออำนาจหน้าที่ของวิศวกรและนายช่าง
อืม
ที่ต้องทำงานร่วมกันเปรียบเสมือนแพทย์และพยาบาลที่ต้องทำงานร่วมกันในการวินิจฉัยโรคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังเน้นการให้บริการ
ค่ะ
ในลักษณะของกระจายเป็นพื้นที่ซึ่งจะเห็นได้ว่า
อ่ะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะมีหน่วยงานที่กระจายกันในเนื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะกระจายอยู่ในหลายหน่วยงานด้วยกันครับผม
ค่ะ ค่ะเอาละก่อนที่เราจะไปคุยนะคะถึงการมอบหมายหน้าที่ให้กับหน่วยงานหรือว่าให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้สังกัดของสำนักการคลังเนี่ยมีการมอบหมายหน้าที่กันอย่างไรและแน่นอนค่ะในเมื่อภาระเนี่ยมันหนักเหลือเกินจำนวนบุคลากรและก็คุณสมบัตินะคะที่จะตอบสนองงานได้ดีเนี่ยมีการจัดวางกำลังพลอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าพักกันสักครู่ค่ะ